เหนือเมฆปองเซเว่นฟาร์มครับ
แม่แต่เรื่องของประสบการณ์ครับอย่างที่เรียนไปครับเหนือเมฆนี่ถือว่าเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลย อายุนี่ก็โอ้โหห่างกันพอสมควรครับสิบเอ็ดปีนะครับ ยี่สิบแปดกับสิบเจ็ด พยายามเดินเข้าหาก่อนนะครับเหนือเมฆครับก็เดินขู่น้องเลยครับ แต่ว่าเหมียวเซนจะกลัวไหม ขยับหล่อนะครับต่อยขวามาแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับอาเมียร์ฮุเซน
เหนือเมฆยังยิ้มอยู่ครับจิ้มซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาครับ
โอ้ตัวใหญ่แบบนี้ต้องเตะแรงหน่อยครับ
โอ้เห็นโอ
ถึงจะสะเทือนครั้บ
ย โอ้แต่ตัวใหญ่แบบบังกันมิดเลยนะครับคู่นี้ โอ้เหนือเมฆ จะโค่นยักษ์จากเปอร์เซียอย่างไรครับ
น้ำหนักเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ครับโอ้โหแข้งขวาหมัดขวา
โอ้แต่เริ่มต้นได้ดีเลยครับ
ดอกแรกดอกสองอาจจะไม่สะเทือนครับต้องมีสาม สี่ ห้าเติมเต็มมาครับ หมัดไม่โดนครับอาเมียร์เซนเจอแข้งขวา
อืม อ่ะโอ้โอ้ต้องบล็อกหมัดดีๆครับเหนือเมฆครับ โอ้วงในเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ครับ หมัดนักมวยอิหร่านเนี่ยสิครับอันตรายทุกคนครับ
สาวไปสาวมาหน้าเสียวไส้ครับ
เหนือเมฆค่อยๆขยับ หวดขวาแล้วตามด้วยหมัดซ้ายครับ
แม่ก็ถือว่าไม่มีประมาทนะครับเหนือเมฆครับกาดนี่ยกสูงตลอดเวลา แม่เบลเซนก็หาช่องทางเจาะแล้วครับ ต่อยซ้าย
อืม ดีว่าโดนปลายหมัดยิ้มเขินๆครับอ่ะแข้งขวาไปครับเหนือเมฆ แข้งขวาของอาเมียร์เซนยังติดบังอยู่เจอแข้งขวาของเหนือเมฆอีก
แม่ก็ไม่ได้เจาะง่ายๆนะครับ อาเมียร์เซนนี่ก็ต้องดูครับดูทิศดูทางให้ดีครับ
เนี่ยทะเลอทะล่าเข้าไปก็เจอแข้งโอ้โหจิ้มซ้ายสวยครับ
โอ้โหหวดขวาเข้าที่พับใน หวดอีกทีนะครับต้องดึงหลบครับ
<laughs> ยังดียังมีหางอยู่ครับเหนือเมฆ นะค่อยๆขยับ หมัดยังไม่ถึงครับอามิรฮอสเซนดึงหลบ หมดยกแรกครับ สายไม่ถึงครับหมัดหนึ่งสอง เอ้า โอ้ไปแลกหมัดไม่ดีครับเหนือเมฆครับ
โอ้โหแกก็ลงทุนจริงๆครับ
โอ้อันตรายครับเขาใหญ่เขายาวกว่าครับ โอ้ใจโอ้ยแต่หลุดโดนอีกแล้วครับอามิรฮอสเซน
เนี่ยต้องจังหวะอาศัยอาเมียร์เซนนี่เตะหลุดนะครับ เข้ามาครับกดวงใน
ตีสวยครับเหนือเมฆกดมาตีโอ้ทำได้ดีครับ
เนี่ยครับต้องชิงจังหวะออกอาวุธเร็วๆนะครับเหนือเมฆครับจับได้นี่ต้องออกอาวุธเลย ไม่ต้องแต่งตัวนานครับ
เนี่ยครับวงในเนี่ยโอ้ยโดนเหวี่ยงครับจังหวะนี้
แรงปะทะยังสู้ไม่ได้นะครับต้องหาเหลี่ยมหามุมดีๆครับ เข้ามาแข้งขวาดีครับแล้วก็ต่อยหมัดขวา
เตะหลุดนี่ครับรอจังหวะแบบนี้ครับ อุ้ยลำตัว เตะหลุดโดนอีกแล้วอามิรฮอสเซน
แหมพอเตะแล้วต้องดึงให้เร็วนะครับเพราะว่าอาเมียร์เซนนี่ก็เตรียมสวนเหมือนกันครับ แหมทีมงานที่ก็เร่งครับให้เดินเร็วครับฮุกซ้ายไม่ถึง
แกจะทำอะไรครับอามิรฮอสเซน เจอซ้ายของเหนือเมฆหนึ่งสองโอ้หมัดดีครับ ซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาโอ้สวยครับ โอ้โหแต่จะยุบหรือเปล่าเนี่ยสิครับ
เดินขู่เลยครับโอ้โหหัวแข้งขวาเต็มๆครับเกี่ยวไว้เททิ้งลงไป โอ้ล้มบ่อยๆนี่ไม่ดีนะครับแรงมันจะหายครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เชื่อว่าอาเมียร์เซนนี่ก็ น่าจะไม่ ก็น่าจะหนักใจเลยครับเจอเหนือเมฆแบบนี้ครับเพราะสู้เหลือเกิน หัวซ้ายทีครับเต็มๆล็อกมายังตีไม่ได้ครับ
โอ้เห็นได้ชัดเลยครับว่าอาวุธเนี่ยเหนือเมฆเนี่ยเข้าเป้าเยอะกว่าครับโอ้แต่นี่ครับความหนักความแรงมาแล้วครับสาวหมัดเอ้าเจอดักศอกสวน โอ้อะไรกระเด็นครับ
แหมน่าจะวัสลินเลยครับโอ้ยเต็มเต็มหน้าอีกแล้วครับหมัดยับ ไม่ตกใจเลยครับเหนือเมฆครับจังหวะที่อาเมียร์เซนเดินเข้ามาอ้าว
จะมาม้าดีดกะโหลกแถวนี้ไม่ได้ครับ <laughs> มันผิดครับ ผิดกติกานะครับ
คือส่วนใดส่วนหนึ่งสัมผัสพื้นเวทีไม่ได้นะครับ ขณะออกอาวุธ อ่าถีบขวาครับ
จิ้มลำตัวสวยครับ
จิ้มซ้าย
ลำตัวอีกทีสวยครับเหนือเมฆ แข้งขวาตามด้วยหมัดขวาโอ้
โอ้โอ้ยังไงครับเริ่มจะโดนเยอะเลย
ครับอุตรดิตถ์หรือว่าอิหร่านครับ
โอ้กลายเป็นอุตรดิตถ์ไม่กลัวแล้วครับเดินเข้าใส่นะครับแข้งขวาครับหวดไปเต็มๆเจอเททิ้งลงไปอีกแล้ว โอ้หลังๆนี่แข้งขวานี่เข้าเป้าเยอะเหลือเกินครับชายโครงด้านซ้ายอาเมียเซนนี่แดงไปหมดแล้ว โอ้โห
อุ้ย
แต่เตะที่ก็เตะมันเหลือเกินครับ เนี่ยเตะของอาเมียเซนก็เหมือนเคียร์ๆเลยครับ
อืมหลุดก็โดนสิครับ เจอจิ้มซ้ายเข้าไปอีก เสียบโอ้เนี่ยรัดรัดอยู่เลยครับเหนือเมฆ
ประสบการณ์เรื่องมวยไทยนี่มีเยอะกว่าอยู่แล้วครับ โอ้ยเจอหมัดขวา
เอาเอาโดน เอาโดนขวาอีกทีหนึ่ง โอ้ดีครับกรรมการยังไม่นับครับเหนือเมฆโอ้ศีรษะก็ปูดแล้วครับ
โอ้โหสองหมัดเมื่อสักครู่นี้โดนนะครับ
เอาโดนมาอีกแล้ว
โอ้ช่วงแขนก็ยาวกว่าแล้วครับอเมลเซนครับช่วงจังหวะสาวหมัดใส่นี่เสียวไส้เหลือเกิน
โอ้ต้อง โอ้ยต้องระวังครับเหนือเมฆ โอ้สัญญาณเตือนมาหลายมาเอาโดนอีกแล้วเตะแล้วหน้าเปิดครับ
โอ้โหถ้าเขา เร่งแบบนี้ทำแบบนี้ได้เยอะๆนี่น่ากลัวนะครับ
โอ้สถานการณ์ดีขึ้นทันตาเห็นอ้าวแตกเหมือนกันครับอามีฮอเซนดาไมนี่
โอ้คิ้วขวาครับคิ้วขวาเลือดอาบมาแล้ว
อ่าน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้เหนือเมฆครับ นี่ครับ
โอ้กำลังฉายครับแตกซะงั้นครับอาเมียวเซนครับ
โอ้เหนือเมฆดักเลยครับแบบนี้ครับ อ่ะ แม่ขยับจากหวดขวาไม่หวดครับ อ่ะระวังหมัดอย่างเดียวครับเหนือเมฆ ถีบไว้
อืมถีบขวาดีครับทำลายจังหวะ
อ่ะอีกแค่นาทีเศษๆครับ โอ้มองนาฬิกาแค่มองเวลาครับอามีฮเซน ต้องเร่งแล้วครับ
โอ้โหยิ่งเร่งเหมือนจะยิ่งเละหรือเปล่าครับอาเมียเซนครับ เดินเข้าไปเจอแข้งเจอเข่าของเหนือเมฆ อ่ะยังไงครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับเดินต่อไปครับเดินไปรับแข้งซ้าย เนี่ยครับต่อยคล่อมครับพอคล่อมเสร็จนี่เหนือเมฆนี่รัดคอครับ แม้ว่าจะตีไม่ได้แต่ก็เผาเวลาไปได้หลายวิอยู่
อ่ะ โอ้โหเลือดแดงทั้งแถบครับแถบขวาของ อามิฮอเซนดาไมนี่ครับเจอแข้งขวาเหนือเมฆเข้าไปอีกจับกดมา เรี่ยวแรงเนี่ยอาจจะเป็นรองครับเหนือเมฆแต่หลักเหลี่ยมเนี่ยดีกว่าครับ <laughs> จะเกี่ยวเกี่ยวไม่ลงซะแล้วครับ โอ้โหแล้วก็เป็นอาเมียเซนดาไมนี่ครับมาแซงในยกที่สามครับ